เสียงแมลงกลางคืนร้องระงม คลอไปกับเสียงลมพัดผ่านใบไม้ แป้งนั่งอยู่ที่ระเบียงหน้ากุฏิเจ้าอาวาส มือกอดเข่ามองออกไปยังลานวัดที่มีเพียงแสงไฟสลัวสลัว จากหลอดนีออนเก่าใต้ศาลาไม้ เธอเพิ่งได้รับหน้าที่ใหม่ ให้เป็นเวรยามดูแลวัดในช่วงดึกทุกวันทัก ไม่ใช่เพราะอยากทำ แต่เพราะเด็กวัดคนอื่นพากันป่วย จึงเหลือแค่เธอที่แข็งแรงพอจะช่วยหลวงตาสมบุญได้ แม้ในใจจะกลัว แต่แป้งไม่อยากถูกมองว่าเป็นเด็กขี้ขลาด เธอพยายามไม่สนใจเสียงแตกต่างรอบตัว แต่สายตากลับถูกดึงไปยังศาลาไม้เก่ากลางวัด เธอรีตามองเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้ไฟสลัวสลัว ร่างนั้นห่มจีวรสีขาว นิ่งเหมือนรูปปั้น มือพนมอยู่ตรงอก หน้าก้มต่ำเหมือนกำลังสวดมนต์ แป้งจ้องอยู่นานเพราะไม่แน่ใจว่าเห็นผิดหรือไม่ พอเธอลุกขึ้นจะเดินไปดูให้ชัด ร่างนั้นกลับหายไปอย่างไม่มีร่องรอย ศาลาไม้ที่เมื่อครู่เหมือนมีเงา กลับว่างเปล่าไร้ผู้คน แป้งนิ่งไปครู่หนึ่ง หัวใจเต้น